ใบไม้ร่วงค่ะสีเหลืองอร่าม ตามถนนหนทาง คนขับรถพาไป เยี่ยมลูกชายกินข้าวกับลูกชาย ไปกินข้าวแล้วก็จะกลับค่ะเพื่อนๆข้าวกับลูกชายค่ะ อ่ะสเต็กกินลูกกิน
อืม
มีแบร่า แบร่าสเต็ก จะยกของฉัน
Plantera grönsaker นี่แม่ก็ ni kan ta hem några också.
กิน เลย
Har du planterat?
อ๋อ
Ja, eh, grönsaker.
Grönsaker อ๋อโอเค
Mm.
มันทิตาโพเฟิร์ด
Mm.
เอา ตายแล้วเอ
Mm.
<laughs> มีม้าตัวหนึ่งค่ะ ยืนมองหน้า คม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  เดินมาหาแล้ว เอาเดินมาใกล้แล้วเพื่อนๆมามามาเดินมาหาเหรอ เดินมาหาเหรอจ๊ะ หน้าใบไม้ร่วงค่ะ ป้าเอาไอ้เอาแยมมาให้ ลูกค้า ทำแยมให้แก แกอยู่คนเดียวอายุมากแล้ว ป้าใหญ่ เอามาให้
De lovade ju det en gång.
สิ้น เดี๋ยวจะไปซื้อของที่ ดอลลาร์สโตน ที่ ร้านไอ ของคนจีนค่ะ ของคนจีนมาลงสิบยี่สิบ <laughs> เหมือนของบ้านเราเลยค่ะ ถูกๆ Jättefin väder. วันนี้ไม่เห็นแดดค่ะนิดนึง เห็นแดดนิดนึง นี่โดลาสโตนถึงแล้ว คนขับรถให้ ที่เติมน้ำมัน แม่น้ำ ท้องฟ้าวันนี้ สว่างนิดนึงค่ะ ดนลัสโตน ชีนา ชีนาเกรีย